เอามาต่อกัน chapter ที่ 4 เลย Let's go. เอาประตูบ้านหน่อย
Hold your monkeys.
อย่ารีบร้อนไป
<laughs> Let me fix you up a little.
ทำไมฮะ ให้ข้าจัดแจงเจ้าสักหน่อย
Yeah.
ชบ เฮ้ย เป็นหมู ครอบครัวตัวหมูไหมเนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อก เจ้าคือใครกัน มาเคาะประตู ค่าย
Welcome, good sirs. The feast is all set.
ยินดีต้อนรับท่านสุภาพ บุรุษ
Please come in and be our guest.
งานเลี้ยงจัดพร้อมแล้ว เชิญเข้ามาได้ งานเลี้ยงอะไรอ่ะ งานเลี้ยงคนหมูเหรอ เพื่อนเรามาด้วยไหม เจ้าถือโป๊ยไก่เรา นี่คืองานเลี้ยงเหรอ <laughs> มันดูวังเวงไปนะ เอาแหละ บ้านผีสิงแล้วล่ะอย่างนี้ นั่นไง
My
อุ้ยท่านสุภาพบุรุษ
gentleman, you're fashionably late.
มาทัน เวลาพอดีเลย
Is your lady not joining us again this time?
ท่านหญิงของเจ้า จะไม่ เข้าร่วมกับพวกเราในครั้งนี้หรือ
Our lady prefers not to be seen in the lower realm.
ท่านหญิงของ เราไม่สะดวกมา ปรากฏตัวในแดนล่าง
But she's been thinking of you all
แต่ท่าน หญิงยังคงคิดถึงพวก เจ้าทั้งหมด
and sent this small token.
และส่งของขวัญเล็กๆนี้มา
She hopes your lady will recover soon
หวังว่าท่านหญิงจะหายดีใน เร็ววัน
and pay her visit up there.
และไปเยี่ยมท่านที่นั่น
Oh, it's a pity she didn't come.
<laughs> น่าเสียดายที่ ท่านหญิงไม่ได้มา
Or she would certainly enjoy a splendid show we've prepared for her.
ไม่ เช่นนั้นท่านจะ ต้องเพลิดเพลินแบบการแสดงที่เราจัดเตรียมไว้ให้
But now, the gift's gone and blood's been shed.
แต่ตอน นี้ ของขวัญหายไปแล้วและมี เลือดไหลนอง
I say, you two should take the fall.
ข้า ว่า เราสองคนควรรับผิดชอบ
We're just servants, madam.
เราเป็นแค่คนรับใช้
What's the jest?
ท่านหญิงพูดเรื่องอะไรนะ
Zhu Ba Jie.
ฮะ ถือโป๊ยไก่
I know you find your look embarrassing, but why hide from my mother with another pig face?
หลบหน้าทำไมไหนตือโป๊ยไก่ แก๊งเรานี่เอง
Rude girl.
อยาก ขายจริง
Don't you know I'm a pious Buddhist?
นะ
Give me your mother's name, and I'll check my list.
You heartless ass.
เจ้า คนไร้หัวใจ
After you ruined her house and her reputation,
จากที่เจ้า ทำลาย บ้านและชื่อ
you're telling me you don't remember her?
เสียง
Reputation?
เจ้าจำนางไม่ได้หรือ
<laughs> Yao Guais care about reputation. All she cared about was lust. Now I know you're one of her spiderlings, aren't you?
เจ้าคือหนึ่ง ในลูกแมงมุมของนางใช่ไหม
<laughs> Well, well. Your rudeness is forgiven. Show some respect.
ข้าจะไปเยี่ยมแม่ของเจ้าสักวัน
Maybe I'll kindly pay your mother a visit.
หนึ่ง
<laughs>
Visit or not, I'm afraid that is not your call.
ข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่ใช่คนเลือก บุตรสาวคนที่สอง เป็นคนก็สวยอยู่แล้วนะ ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ฟาดฟาด ไม่ทัน มา เรียกอุ้ยเรียกไม่ได้ มา เจอกับพี่เสือหน่อย ล้มแล้วล้มแล้ว ล้มแล้วต้องซ้ำ มี skill ด้วย ไว้หนึ่ง แรงมากเลย เพิ่มพลังหน่อย เข้าไปฟาด ฟาด แล้วก็แทง ฟาดไม่ทันมัน โอ้โหฟาดไปทางไหนเนี่ย แย่แล้ว เลือดใกล้หมดแล้ว โอ้เจอโป๊ไก่เราล้มแล้วนะ <laughs> กระโดดทับอย่างเดียวเลย รอสักครู่รอสักครู่ปุ๊บ
Will cost your life!
เรียบร้อย บุตรสาวคนที่สองของเรา จะหนีไปไหน ยิงอะไรมา เข็มคำสาป
Curse it!
เอ้ย
Bugs are bugs!
แมลงก็คือแมลง
Wearing human skin can't change your gross nature!
สวมใส่ผิวมนุษย์ไปไม่สามารถเปลี่ยนธรรมชาติที่น่ารังเกียจของเจ้าได้หรอก
We are so low compared to you, a glorious admiral of the court.
ก็คง ใช่แหละ พวกเรา ต่ำต้อย มาก
The last monkey still fresh in his grave.
แม่ทัพเหรอ
And here you are, another monkey's sidekick.
Cut your bullshit!
ลิงตัวใหม่
Get your mother to beg for mercy, and maybe I'll spare your foolish life!
Truth is, the thing you seek is right here in the hollow. Flee now if you're too scared to come in.
Scared my hoof! I'll destroy this rotten hole right now! Let's see where else you'd build your lair! Ah!
โอ้โห ไปไม่รอเลยถือไปไก่ คู่นะใจเย็นๆ สำรวจก่อนนะเพื่อความปลอดภัย อุ้ย เอ้าล่วงมาเฉยเลย เอ้าติดอยู่ในใยแมงมุม มันบุตรคนที่สองใช่ไหมเนี่ย เอ้ย ยังสำรวจบ้านไม่เสร็จเลยนะ โอ้ที่นี่มันที่ไหนกัน โอ้ ไม่ได้โดนมัดไว้หรอ หีบทองคำตั้งข้างๆด้วย มันล่อใจแปลกๆถ้ำสายใหญ่ มาเป็น ผงต้านพิษ มีผงต้านพิษใน รังแมงมุมด้วย ใจดีเกินไปแล้ว ขอเข็มขัด จูจินหยิน หลายทางแยกอีกแล้วนะ แย่แล้ว กลับก่อนละจู ยังคนบ้านไม่เสร็จเลย ขึ้นมาใหม่หน่อยแล้วกัน ฮะ มีตอนเช้าด้วยเหรอ มาเจอลูกน้องเราหน่อย <laughs> ไม่ต้องกระดิก เยอะไหมล่ะพวกเรา ผู้ถือโคมเป็นวิญญาณ นี่ตรงนี้ใช่ไหมที่มันคืออะไร อ๋อกระโถนทองคำ บัวหยกสวรรค์ เพิ่มพลัง ชีวิต ลงไปใหม่ ปึ๊บ ทางนี้คือลงมาแบบ เท่ๆแล้วนะ โอ้โห ดักแด้ ดักแด้ พลาดละ นอนทับเราเหรอ นอนผีเสื้อใช่ไหมเนี่ย เต่าทอง ยอดโกจิ เครื่องดื่มและกับแก้ม แจ๋ว เดี๋ยวระดับบิ๊กบอสครับ มา นั่นแหละ thank you หลาย ลงไปเลย อืม ตัวดีกว่าหายตัวดีกว่า มันรู้ได้ไงมันรู้ได้ไง มันรู้ได้ไง เบิร์ด ว่า ชนะสักที ไข่ใบใหญ่มาก ไว้ใจไม่ได้จริง อยู่ใกล้ๆเหรอ
Grim and dire is this land.
โอ้ ม้าเหรอ
I came here from the New West for the wisdom of the Hundred-Eyed One.
ตามจากทิศตะวัน ตกไหมเพื่อแสวงหาปัญญาจากผู้มีร้อยตา
But he shut his doors and made me prisoner in this lair.
แต่เขาปิด ประตู ไม่ข้าเป็นเฉลยในถ้ำนี้
Tales speak of these
ซึ่งเราได้กล่าวถึงปีศาจแมงมุมที่ไม่รู้จักพอเหล่านี้
insatiable spider-guys. They could use a strong male like me to
ต้องการชายแข็งแกร่งอย่างข้าเพื่อกินและฝึกฝน
consume and practice. <sighs> Much I owe you today, my friend.
ข้าต้องขอบคุณเจ้ามากในวันนี้
Without your help along the way, I would see no more of the Flaming Mountains.
หากไม่มี ความช่วยเหลือจากเจ้า ข้าคงไม่เห็นภูเขาเปลวเฟิงเฮ้ยเปลวเพลิง เจอกันอีกแล้วนะเจ้ามา ไปไหน ต่ออีกอะ
Ever heard tell of the Destined One? They say
After this, if the death, the great sage,
my plea for
my mind, if none should our part now. Take great care.
ดูแลตัวเองดีๆเช่นกัน นี่คืออะไร ดึงยันออก เอาละจะมีอะไรเกิดขึ้น ตรวจสอบ ตก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอาหนีหรอหนีหรอ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ว่ายังไง โอ้โห โดนยาแมงมุม คนนี้บุตรคนไหนเนี่ย
I've laid your path for you.
มาได้ปูเส้นทางไว้ให้ เจ้าแล้ว
But where will my path be? From now on,
แล้วเส้นทางของข้ามันจะพึ่งที่ใด กัน
we're both on our own.
เราทั้งคู่พึ่งพากัน เราเป็นญาติมิตรกันตอนไหน
Tell me,
บอกข้าหน่อยเถอะ
Monkey,
เจ้าลิงน้อย
what's it like out there?
โลกภายนอกมัน เป็นยังไง
Beyond these mountains?
จากภูเขานี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันที่นี่ ลงไปข้างล่างกันต่อ โอ้โห คือเส้นทางมันเยอะจริง มีทางสะพานเชื่อมใช่ไหม เจออะไรเข้า เฮ้ย เจ้าตือเบยไก่ ไม่สภาพ เหมือนคนอกหัก เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่
Shut it! Stupid thing. Faster!
ขั้วแมงมุมใช่ไหม
Hurry, hurry! They're here!
So excited about the wedding. Been dreaming about yours.
You little brat! Dare to
งานแต่ง
Stop it! I take it back. Hey, look, the groom is here.
มีแต่ลูกสาวนะบ้านนี้
Apologies for keeping you waiting, sisters.
Wow,
ขออภัยด้วยที่
is he really the one Mother's been expecting?
ทำให้รอนาน
I thought he would look better.
He's not much to look at.
เขาไม่ใช่คนที่ น่ามองนะ
As long as Mother is happy.
ตราบใดที่ท่านแม่มีความสุขก็โอ
Not much of a looker,
เคแล้ว
but quite a fighter, though. Had to use Mother's ancestral vessel to take him down.
ใช้ของวิเศษในการจัดการเขา
Aren't you diligent?
เราขยันจริงๆหรือ
Such a rare catch. Why not let our sisters have it first?
ได้ ของดี
Think before you talk. This is the one Mother is set on. One scratch, and none of us would like the results.
What would this marriage change?
งานแต่งงานนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไร
We are bound to this ill place one generation after another.
พวก เราผูกพันกับสถานที่อันอัปมงคลนี้
Even you like this farce. Go. Go ahead and watch.
Sisters, the feast is yet to start. Don't tell me you're drunk already.
ใครอีกเนี่ย
Right, he's nothing but Mother's meal. No need to make a big fuss over him. Here, he is all yours.
You've done great.
แม่เหรอ
Wait.
Mother has grown soft with age, and the girls are too young to know better. But can't you see it's all wrong?
Yes, but try to think from her position.
อื ม
We're her children. This is what we do.
But I am on her side. For decades, she's been tortured by her wound, all thanks to this dumb thing. And yet, she still wants to marry him. No! I can't do this anymore.
Love is not about forgiving or getting even.
รัก ไม่ใช่การให้อภัยหรือการแก้แค้น
It is never a fair game. It's about two souls woven together by fate.
มันเกี่ยวกับสองจิตวิญญาณ ที่ถักทอร่วม
But I...
กัน
Neither of us was born then. We never witnessed her past. That's why we can't understand her obsession today.
Have you told Uncle?
ได้บอกท่านลุงหรือ ยัง
Let's worry about that later.
ไม่เป็นห่วงเรื่องนั้นที่หลังเถอะ
Though her joy is borrowed, it's still joy before it's returned. You, come with me.
เอ้า มากับข้า
Ahead is Mother's chamber.
ข้างหน้าเป็นห้องของท่านแม่
Now listen carefully for your own good.
เอาละฟังให้ดี
Mother is usually nice.
ท่านแม่มักจะใจดี
Only she prefers to dine alone. You wouldn't want to disturb her.
เพียงท่านชอบรับประทานอาหารตามลำพัง ข้าไม่อยากรบกวน
And don't look at her in the face,
อย่ามองไปที่ใบหน้าของนาง
especially her eyes.
โดยเฉพาะดวงตา
Hurry, we are running out of time.
My words, keep them in mind.
จงจดจำคำของ ข้า
Go, there's no time to waste.
ไม่มีเวลาแล้ว ไม่มองที่ตาไม่ได้
Yes.
โอ้ยกาย
I've been waiting for so, so long.
อันนี้คือท่านแม่จริงๆหรือเปล่า
Years up there haven't been kind to
หลายปีที่อยู่ที่นั่นไม่ได้ใจดีต่อเจ้า เลย
But you're with me now.
ตอนนี้เจ้าอยู่กับข้าแล้ว
Girls, let the feast begin!
สาวน้อยเริ่มงานเลี้ยงได้ ไงดีเราต้องช่วยเพื่อน เราต้องช่วยเพื่อนของเราใช่ไหมโอเคฮะ เราก็ได้รู้เรื่องราวของแก๊งแมงมุม แล้วก็ตือเปยไก่บ้าง น้อยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ติดตามกันต่อพาร์ทหน้าครับผม